Please put your hands together for Valentin Compagnon from France.
หนุ่มจากฝรั่งเศสครับ แดนน้ำหอม แหมประเทศนี้นี่ของดีๆเพียบครับ วาเลนตินคอมพักเนียนครับวัย 24 ปี 177 เซนติเมตรครับ
Valentin Compagnon จากประเทศฝรั่งเศสครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับพิทักษ์ชัย กออดิศร from Thailand.
นักชกคนโคราชบ้านเองครับ จากจังหวัดนครราชสีมา พิทักษ์ชัย ก.อดิศร แวะไปไหนครับแวะไปไหนครับ
เจอเพื่อนหรือเปล่าครับ
ในวัย 21 ปีครับสูง 170 เซนติเมตร
And in the red corner, พิทักษ์ชัย กออดิศร
มาดูข้อมูลครับ 21 กับ 24 ปี 170 กับ 170 เซนโอ้โหสูงกว่า 7 เซนติเมตรเลยครับวาเลนติน
ลุยกันเลยครับยกแรกครับเด็ดมวยเดือดวันนี้โอ้โห3คู่ที่ผ่านมานี่ซัดกันแหลกเลยครับ
ไปถามแกมาครับวาเลนตินเจ้าตัวแกบอกว่าถ้าอ่านแบบฝรั่งเศสนี่ต้องอ่านว่าวาลองตินนะครับ <laughs> ชื่อแก พิทักษ์ชัยตั้งหมัดสู้ครับ
วันนี้ดูเหมือนว่าจะใหญ่กว่าพอสมควรนะครับวาเลนติน อายุน้อยกว่า3ปีนะครับพิทักษ์ชัย
เดินเข้าใส่เลยครับ หนุ่มฝรั่งเศส โอ้มีศอกครับ
แม่ก็พยายามตีเหลือเกินนะครับพิทักษ์ชัยครับ วาเลนตินสะบัดศอก
โอ้ย น่ากลัวครับ โอ้ ข้างล่างก็ตีเข่าข้างบนก็สะบัดศอกครับโอ้งานยากแล้วพิทักษ์ชัยครับ
ต้องดูดีๆครับดู ทิศทางลมให้ดีครับพิทักษ์ชัย โอ้สับล่างดีครับ โอ้โหแต่สะเทือนซะที่ไหน
โอ้โห สวนมานี่แกเดินเข้าใส่เลยครับ เด้งตีเด้งตี โอ้ได้ทั้งล่างทั้งบนเลยครับ
สับล่างครับพิทักษ์ชัยครับเจาะฐานล่างก่อน
โอ้ยโดนศอกอีกแล้วครับ โอ้ยโดนศอก
มีอาการครับมีอาการไม่ดีครับพิทักษ์ชัย
เอาจะบวกลูกไม่ทันแล้วครับ
โอ้โหฟันเป็นพลวันฟันเป็นว่าเล่นเลยครับ
โอ้ต้อง <laughs> ตั้งกำแพงขวางกันไว้ก่อนครับพิทักษ์ชัย โอ้แค่ยังไม่ถึง2 นาทีครับ
โอ้ โหโดนซ้ายหน้าหงาย
โอ้วาเลนตินแกฟันไปหลายทีแล้วครับ
โอ้โหจะรีบไปไหนครับวาเลนตินครับตอนนี้เร่งเหลือเกิน พิทักษ์ชัยก็โอ้โหต้องวงในครับพยายามจะกอดตีวงในได้วงในแต่ว่าโอ้โห มันต้องกดลงมาครับไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ซ้ายยังไม่ถึง ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กแล้วครับตอนนี้ ศอกมาอีกแล้ว ขำว่ายังไงครับ โอ้ใช้ศอกได้ดีจริงๆครับวาเลนตินคอมพักเนียน ซ้ายเข้าไปครับกดเข้าไป โอ้โหเตะช้อนอีก
อ้าวมีศอกสวนเป็นไงครับพิทักษ์ชัยโอ้ยโดนศอกอีกแล้ว
โอ้โหแตกเลยครับพิทักษ์ชัย
โอ้โหโดนเข้าไปหลายทีแล้วครับ โอ้
โอ้โห
ยจนได้ครับ
แม่เต็มขมับครับลูกนี้ โอ้โหต้องบอกว่าฝึกมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะครับศอกของวาเลนตินครับแกฟันตั้งแต่ต้นยกแล้ว โอ้ยังมึนครับยังมึนอยู่ครับหมดยกซะก่อน
อ่ะ โอ้ย เสียงนี้นะครับที่ พิทักษ์ชัยเฝ้ารอครับโอ้สีหน้าแววตานี่ แตกตื่นเลยครับส่วนคนนี้ยังดูสบายๆดูภาพช้าครับ
แม่ตอนแรกนี่ฟันสู้อยู่นะครับแล้วก็โดนครับ ฟันโชะเดียวเลยครับสะบัดใกล้ๆ โอ้โหหงายผลึงลงไปนี่เหมือนจะไม่ลุกนะครับแต่ว่า สวมหัวใจสิงครับลุกขึ้นมาได้ครับพิทักษ์ชัย
โดนเต็มจริงๆครับอ่ะ เอาไงต่อดีครับวาเลนติน
2 นาทีที่พักพอหรือเปล่าครับพิทักษ์ชัย
โอ้ฟื้นหรือยังครับ เตะหลุดโดนเตะครับ
ก็ค่อยๆไล่เก็บขึ้นมาใหม่ครับพิทักษ์ชัยโอ้โหเจอสองอีกแล้ว โอ้เอาจริงเอาจังเลยครับวาเลนตินครับกะจะน็อกให้ได้ ในก็สู้ครับนอกก็ได้ ต้องเล็งดีๆต้องดูดีๆเลยครับพิทักษ์ชัย
แล้วแขนนี่ต้องตั้งสู้ครับไม่งั้นโดนปัดแล้วฟันอีกแน่ครับ นั่นครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหลูกเดิมเลยครับ
นั่นแหละครับ โอ้เหมือนเดิมแล้วปัดแล้วก็ฟันนะครับ โอ้ไม่ต้องไปมองวาเลนตินแล้วครับคุณรวบรวมสติดูแลตัวเองก่อนครับพิทักษ์ชัย
โอ้โหอันตรายครับเพราะอยู่ในช่วงต้นยกอยู่
โอ้โดนอีกแล้วครับศอกเอาศอก
โอ้โห
โอ้ไม่ไหวครับ โอ้โหโดนเข้าไป3 ทีครับโอ้โหสะใจครับ
โอ้ศอกเน้นๆครับของวาเลนตินคอมพักเนียนครับ ฟันจนน็อกเลยครับ นี่ก็รุกไล่มาตั้งแต่ต้นยกครับเน้นเฉพาะศอกครับ ลูกนี้นี่กรรมการต้องเข้าขวางนะครับ พอโดนมาแบบรัวๆแล้วก็พิทักษ์ชัยนี่ไม่ได้มีการโต้ตอบเลย
โอ้แกนี่ตั้งใจมาสับศอกเลยครับวาเลนติน
We have a winner by way of knockout in round number 3 from the blue corner.
อ๋อ น็อกที่2ครับแหมชนะน็อกไปในยกที่2ครับวาเลนตินคอมพักเนียนจากฝรั่งเศสครับแหมลิ้นยาวทีเดียวครับ